กลาวันกี่้นมักงะลาคมละรากหามงคลละกุกโจนระสือวันนี้ก็หลอบวันเกิด 对啊。<music> <music>

Super baby. i'm <laughs> <laughs> ໂລກສົບດີສັນຫາພົນຫ